จัดอันดับ 7 ราศีมีโชควันที่ 17 มกราคม 2564 นะครับ พร้อมกับเคล็ดลับเสริมดวงเฮงจะมีราศีใดบ้างนะครับ ติดตามรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ TheMagiccode นะครับหมอแมนพลังเลขนะครับ ก็อยู่กับผมอาจารย์แมนหรือว่าหมอแมนนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอสวัสดี นะครับ สวัสดีปีใหม่นะฮะอย่างเป็นทางการกันละกันสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมนะกดติดตามนะครับ กดไลค์กันในช่อง TheMagiccode หมอแมนพลังเลขนะครับใน YouTube Channel แห่งนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามกันไว้นะครับ แล้วก็กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากเข้าไปติดตามกันในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับ หรือว่าใครที่ต้องการจะเข้ากลุ่มแบ่งปันตัวเลขก็สามารถแอดไลน์ ID ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเรากับวันนี้จัดอันดับ 7 ราศีมีโชค 17 มกราคม 2564 นะครับ ณ ขณะนี้ยังไม่มีประกาศอะไรออกมานะครับ ก็คงจะยังไม่มีการเลื่อนอะไรฮะนะ ก็ถ้าเลื่อนก็ค่อยมาว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ หวังว่าผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็จะไม่เพิ่มขึ้นมากไปกว่านี้นะครับ ขอให้ควบคุมได้กันแล้วกันนะครับ ราศีแรกนะครับสำหรับราศีที่ถูกจัดอันดับไว้ในอันดับที่ 7 นะครับ ที่มีโชควันที่ 17 มกราคม 2564 นะครับ ได้แก่ราศี ตุลนะครับ ราศีตุลหรือว่าลัคนาราศีตุลนะครับ คือราศีตุลเนี่ย ดาวโชคลาภเนี่ยบอกก่อนว่าคือดาวโชคลาภเป็นดาวอาทิตย์ ก่อนหน้านี้อาทิตย์เนี่ยสถิตเป็นเทวีโชค เพราะฉะนั้น ชาวราศีตุลหรือว่าลัคนาตุลมีเกณฑ์ที่จะได้โชคค่อนข้างที่จะมากในช่วงที่ผ่านมานะครับ คราวนี้ในดาวอาทิตย์เนี่ย ย้ายนะครับก่อนที่สลากออกคือวันที่ 17 ใช่ไหมครับ ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายช่วงประมาณวันที่ 14 15 นะครับ พอย้ายไปปุ๊บเนี่ยก็หลุดจากตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเทวีโชคแล้วนะครับ แต่ว่าในทัศนะของหมอแมนคิดว่ามันก็ไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่เสียหายนะครับ คือไปอยู่ในเรือนเสาเป็นเรือนคู่ธาตุไฟนะครับ แล้วก็เสาก็เป็นเกษตราธิบดีคือมั่นคงอยู่ แล้วก็อยู่กับพฤหัสเป็นคู่มิตรด้วย เพราะนั้นดาวโชคลาภเดี๋ยวมันเหมือนสิ่งที่สมมุติว่าถ้าไม่ใช้ลาภลอยก็เป็นเรื่องของคนอุปถัมภ์เป็นเรื่องของความโชคดีในชีวิตนะครับ คราวนี้ถ้าราศีตุลเนี่ยถ้าคุณพลาดโชคลาภลอยจริงๆ ใครไม่ถูกหวยจริงๆเนี่ยไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าตุลเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้ในเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับทรัพย์สินนะครับ บางทีก็มีคนเอาของมาให้ มีคนมาช่วยเหลือเรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของสถานการณ์ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ของอาจจะได้ของขวัญได้ทรัพย์สิน ได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ได้โทรศัพท์มือถือได้อะไรที่มีมูลค่ามีราคานะครับ เพราะอย่าลืมว่าตำแหน่งพันธุก็แปลว่าโชคลาภเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุมีผลหลากหลายปัจจัยนะครับไม่ใช่ว่าต้องทายกันว่าจะต้องถูกหวยอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะครับในคำว่าโชคลาภในโหราศาสตร์เนี่ยมันมีหลากหลายความหมายนะครับแต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมาบอกกันก็คือว่าดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้เสียหายนะครับเป็น4แก่ลัคนาตำแหน่งพันธุแปลว่าโชคลาภก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคอยู่เหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับแต้มดาวมาลักษณะนี้ส่วนใครที่แต้มบุญคุณถึงจริงๆคุณเสี่ยงโชคก็อาจจะมีโชคมาแบบลาภลอยก็เป็นได้นะครับสำหรับเคล็ดการทำบุญนะครับแนวทางการเสริมดวงก็เน้นให้คุณทำเกี่ยวกับแสงสว่างเลยนะครับมีคอมเมนต์ถามมาว่าเกี่ยวกับ ถ้าไม่ทำเกี่ยวกับหลอดไฟนะครับไม่ทำเกี่ยวกับเทียนจะเป็นเติมน้ำมันตะเกียงได้ไหมก็ทำได้นะครับเกี่ยวกับหลอดไฟเนี่ยก็แสงสว่างเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยก็จุดไฟให้แสงสว่างเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถทำได้ใครที่มีไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญแสงสว่างเนี่ยนะครับให้กับเพื่อนๆชาวราศีตุลก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับบางทีหมอแมนก็เผลอเลยบางทีก็ลืมไปนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับอันดับที่7คือราศีตุลนะครับต่อมานะครับ อันดับที่6นะครับได้แก่ราศีหรือลัคนาราศี ธนูนะครับ ราศีธนูครับ ดาวโชคลาภเนี่ยคือดาวศุกร์นะครับในวันที่17เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยยกย้ายมาทับลัคนาแล้วนะครับดาวศุกร์จะย้ายในประมาณวันที่6นะครับ6มกราคมนะ ดาวโชคลาภทับราศีหรือว่าทับลัคนาจะจริงๆแล้วเนี่ยต้องทายว่ามีโชคมากเลยนะครับเพราะว่าโชคลาภเนี่ยทับลัคแต่ว่าในวันนั้นเนี่ยมันบังเอิญว่าตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะครับวันที่17มกราคมนะครับจะตรงกับวันอาทิตย์ครับซึ่งในระบบมหารักษาของไทยเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยก็มีดาวศุกร์เป็นกาลกินีนะครับถึงแม้ว่าในยามที่สลากออกเนี่ยจะไปตกอยู่ที่ยามอังคารนะครับ พอเรามาดูดาวศุกร์ในยามอังคารก็ยังได้ทักษะตกคำว่าเหน็ดเหนื่อยอยู่ดีนะครับมันก็เลยดูแล้ว ถูกบั่นทอนไปเยอะพอสมควรแต่ก็ยังให้น้ำหนักอยู่ บ้างนะครับเพราะว่าดาวโชคลาภที่มาทับลัคนามันก็จะต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเช่นคุณอาจจะถ้าไม่ได้ถูกลาภลอยนะครับก็อาจจะได้รับการช่วยเหลืออาจจะด้านการเงินอาจจะด้านโอกาสนะครับกับก็เรียกได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เขาอุปถัมภ์คุณนะครับหรือว่าจากใครก็ตามนะครับหรือจากตัวคุณเองที่ได้มีการต่อสู้หรือว่าขอสินเชื่อหรือว่านำทรัพย์สินเนี่ยไปแปลงเป็นตัวเงินทำให้ตัวคุณได้เงินมามันต้องมีช่องทางของการได้เงินมานะครับเพราะว่าดาวศุกร์มันคือเงินสดนะฮะเมื่อมันมาทับลัคนาแล้วเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องมีเรื่องได้เงินแต่ว่าจะได้มาจากช่องทางไหนเท่านั้นเองมันหลากหลายช่องทางมันขึ้นอยู่กับดวงส่วนตัวของคุณด้วยขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าเรื่องราวในชีวิตของคุณด้วยนะครับเพียงแค่ว่าโอกาสที่มันจะมีเนี่ยมาแล้วนะครับมีโอกาสที่จะได้เพราะดาวโชคลาภดาวลาภะดาวผู้สนับสนุนเนี่ยมาทับลัคนาของคุณนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยดาว ดาวการเงินก็ต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยดาวที่มาทับมันเป็นกาลกินีนะครับเพราะเป็นตรงวันอาทิตย์นะครับคำว่ากาลกินีเนี่ยมันมีความหมายหลักๆอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือความเสียหายความเป็นอัปมงคลนะครับหรือว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องหายนะอันนี้คือตีแบบไม่ดีไปเลยอย่างที่2หลักๆก็คือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับ การแก้ไขการแก้ปัญหานะครับ เช่นคุณอาจจะไม่มีคุณก็สมมตินะผมยกตัวอย่างถ้าช่วงนั้นเนี่ยมีการ ติดขัดแล้วก็จะไปมีการหยิบยืมคุณก็จะมีโอกาสที่จะยืมได้นะครับ ตั้งแต่วันที่6มกราคมเป็นต้นไปเลยอย่างนี้ดีกว่านะครับคนที่เขาจะที่คุณเล็งอยู่ว่าจะให้เขาช่วยเหลือเนี่ยนะครับเขาจะสามารถที่ช่วยเหลือคุณได้นะครับนี่คือความหมายของ การที่ดาวลาภะก็คือดาวโชคลาภเนี่ยมาทับลัคนามันเกิดขึ้นได้หลากหลายสาเหตุนะครับหรือแม้กระทั่งการลาภะกาลีเนี่ยกาลีหรือกาลกินีมันแปลว่าการถูกบั่นทอนไปด้วยการแบ่งสรรปันส่วนนะครับเพราะนั้นคุณอาจจะได้มาแบบเล็กๆน้อยๆ หอมปากหอมคอมาแบบน้ำจิ้มไม่ได้ว่าเยอะไม่ได้ว่าก้อนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นในคำแนะนำในการลุ้นการเสี่ยงก็ไม่ต้องซื้อเยอะเอาแค่พอสนุกสนานก็พอนะครับแนวทางการเสริมชะตาแน่นอนดาวศุกร์หมายถึงของกินนะครับก็ให้คุณทำบุญใส่บาตรตอนเช้าถวายเพลพระก็ได้หรือบริจาคนะทรัพย์ปัจจัยนะครับให้กับคนยากไร้หรือบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็ได้นะครับว่าดาวศุกร์หมายถึงเสื้อผ้าด้วยนะครับ ต่อมาครับอันดับที่5ครับได้แก่ราศี มังกรนะครับ ราศีหรือลัคนาราศีมังกรนะครับ ราศีมังกรเนี่ยดาวโชคลาภเป็นดาวพระอังคารซึ่งก่อนหน้านั้นในช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะครับในช่วงปีที่แล้วเนี่ยในงวดประมาณวันที่16ธันวาเนี่ยดาวอังคารก็โยกกับดาวเสาร์นะครับเป็นคู่แบบขัดแย้งกันพอ30ปุ๊บเนี่ย28เนี่ยเขาย้ายออกเพราะฉะนั้น30ก็มีเกณฑ์ขึ้นมานะครับ คราวนี้ก็ยังมีเกณฑ์อยู่นะครับมีเกณฑ์ต่อเนื่องอยู่นะครับราศีธนูเพราะว่า ในวันนั้นนะตรงกับวันอาทิตย์นะครับซึ่งวันอาทิตย์นั่นระบบมหาทักษะเนี่ยดาวโชคลาภพระอังคารจรเป็นเดชหมายถึงมีฤทธิ์มากนะครับมีฤทธิ์มีแรงมีพละกำลังนะครับและในยามที่สลากออกยันเป็นยามอังคารด้วยนะครับแสดงว่าดาวอังคารเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชมาเต็มดาวอังคารก็คือดาวโชคลาภของชาวราศีมังกรเห็นไหมครับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีที่ทับลัคนาอยู่ด้วยนะครับก็เป็นดาวที่ส่งเสริมด้านดีแล้วก็ที่สำคัญดาว2ดวงเสาร์พระราหูเป็นดาวแห่งการเสี่ยงโชคเพราะนั้นดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้นะค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันบางทีอาจจะได้มาจากของใกล้ตัวเช่นทรัพย์สินเลขบ้านนะครับทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะครับเพราะว่าพระอังคารเนี่ยมันแปลว่ารถยนต์นะครับอังคารอยู่ในเรือนพันเป็นเจ้าเรือนพันธุนะครับแล้วสถิตอยู่ในเรือนพันธุพันธุนั้นแปลว่าบ้านนะครับเพราะนั้นมันก็ สามารถที่จะออกเลขใกล้ตัวของคุณได้ยังไงก็ลองลุ้นดูนะครับส่วนแนวทางการทำบุญนะครับเมื่ออังคารเป็นลาภอังคารเนี่ยคือของมีคมอังคารคือกระบือนะครับอังคารคืออะไรที่มันเป็นของแข็งๆนะครับคุณก็ทำบุญเกี่ยวกับของมีคมก็ได้นะครับใบมีดโกนนะครับแล้วก็ พวกมีดทำครัวของมีคมทุกอย่างเข็มฉีดยาได้หมดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการกีฬานะครับคุณก็สามารถซื้อแล้วก็บริจาคให้กับเด็กโรงเรียนที่ห่างไกลความเจริญก็ได้นะครับก็ลองไปประยุกต์กันดูนะครับ ต่อมานะครับราศีอันดับที่4นะครับอันดับที่4ที่มีโชควันที่17มกราคมนะครับได้แก่ราศีหรือลัคนาราศี เมษนะครับ ราศีเมษตรงนี้ครับดาวโชคลาภเป็นดาวพระราหูตอนนี้พระราหูล้วงทรัพย์อยู่นะครับนะแล้วก็เป็นนิจหรือว่านิจจะด้วยนะครับก็คือท่านในเรื่องของการเงิน หาได้ก็จริงนะครับช่วงนี้ราศีเมษหาเงินได้นะหาเงินได้แล้วดวงคุณจะหาเงินได้ทั้งปีไม่ต้องห่วงแต่ว่าไอ้ยอดต่างๆคุณต้องทำใจหน่อยเพราะว่าคำว่านิจหรือว่านิจจะมันก็คือความเสื่อมหรือว่าความต่ำกว่ามาตรฐานนะครับอาจจะคุณหวังเนี่ยได้ยอดเนี่ย 100% นะครับคุณอาจจะได้มาสัก 50-60% นะครับก็ตามสภาวะดวงดาวนะครับอาจจะเข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้ด้วยนะครับเนื่องจากโควิดระบาดนะครับหลายๆท่านทำธุรกิจก็อาจจะต้องปิดต้องระงับนะครับร้านอาหารก็อาจจะต้องเป็นการขายแค่เป็น นำไปกินที่บ้านนะครับเพราะนั้นมันหลากหลายเหตุปัจจัยแต่ถ้าเกิดใครที่ทำงานออนไลน์นี่ก็ถือว่าได้เรื่อยๆนะครับ ราศีเมษดาวโชคลาภเป็นดาวพระราหูวันนั้นตรงกับวันอาทิตย์ดาวพระราหูทักษาตกคำว่ามนตรีหมายถึงที่พึ่งหมายถึงพึ่งพาได้แสดงว่าใช้ได้นะครับในยามตกเป็นยามอังคารที่สลากออกนะครับปรากฏว่าพระราหูได้ทักษา ตกคำว่ามูละเป็นมูละยามนะทักษะของวันทักษะของยามไม่เสียนะครับในขณะเดียวกันดาวพระอังคารเกษตราธิบดีดวงชะตาราศีเมษเริ่มมั่นคงตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะเป็นมั่นคงแต่ต้องมีเรื่องเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างนี้นะครับมันจะมั่นคงท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่นี้ถือว่าเราดูกันแค่เฉพาะวันนั้นก่อนนะครับในยามนั้นเนี่ย อังคารถือว่ามั่นคงนะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกดาวใดๆเบียดเบียนมีแต่มฤตยูซึ่งหลีกเลี่ยงยากเพราะว่าจะอยู่ไปถึงช่วงปี65เลยนะครับนะก็หลีกเลี่ยงยากเพราะนั้นถือว่ามีแรงมีกำลังนะครับเสาก็ไม่ถึงลักนะ ที่สำคัญนะครับดาวจันทร์นะครับ แหมหมอแม่ลืมเขียนดาวจันทร์นะครับ <laughs> ดาวจันทร์นะครับวันที่17มกราคมดาวจันทร์โคจร เข้าเป็นตำแหน่งลาภะนะครับก็คือเป็นโชคเป็นลาภนะครับคือจันทร์เนี่ยเวลาเข้าไปสถิตอยู่ในตำแหน่งไหนเนี่ยเขาจะมีผลนะครับให้บังเกิดเรื่องราวนะครับในเรื่องนั้นๆขึ้นมาในกรณีนี้ดาวจันทร์เนี่ยสถิตเป็น 11 แก่ลัคนาเป็นลาภะนะครับภาษาโหรก็เรียกว่าได้ปทุมเกณฑ์นะฮะปทุมเกณฑ์เนี่ยถือว่าดีมากนะครับแล้วก็จันทร์มาจากตำแหน่งพันธุด้วยราศีเมษก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากสิ่งของใกล้ตัวนะครับบ้านรถนะครับอสังหาริมทรัพย์ของส่วนตัวของตัวเองนะครับมีโอกาสที่จะดึงตัวเลขเหล่านั้นมาลุ้นมาเสี่ยงได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญสวยที่สุดเลยที่ทำให้ราศีเมษสถิตเป็นอันดับที่4นะครับ ต่อมานะครับอันดับที่3นะครับได้แก่ราศี มิถุนนะครับ ราศีหรือลัคนาราศีมิถุนนั่นเองนะครับมิถุนเนี่ยชัดๆเลยนะครับดาวโชคลาภนะครับก็เป็นดาวพระอังคารสืบเนื่องกับราศีเมษเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อเป็นเกษตราธิบดีนะครับแล้ววันนั้นตรงกับวันอาทิตย์อังคารเนี่ยเป็นเดชคือเดชเดชะนะครับมีฤทธิ์มีเดชมีกำลังหวยออกยามอังคารนะครับยามนี้ก็มีกำลังนะครับเป็นยามของเขาแสดงว่ามีพลังมากนะครับดาวที่เล็งลัคนานะครับไม่มีอาทิตย์กับพุธไม่มีแล้วนะ <laughs> ถ้าวันที่17จะย้ายไปแล้วนะครับดาวที่เล็งลัคนาจะมีดาวศุกร์กับดาวพระเกตนั่นคือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดวาอารามด้วยนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับดาวศุกร์เนี่ยตรีโกณกับดาวพระอังคารได้เป็นตำแหน่งคู่มิตรนะครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา แนวทางการทำบุญของชาวราศีมิถุนเนี่ยนะครับถ้าจะให้ส่งเสริมดวงชะตาให้ดีเนี่ยคุณก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของหอมดอกไม้ต่างๆนะครับ ก็หรือบางคนนะคุณต้องทำใจนิดนึงช่วงนี้อาจจะ Lucky in game แต่ไม่ค่อยจะ Lucky in Love เท่าไหร่นะครับสำหรับคนมีคู่เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันเห็นชัดๆว่าในวันนั้นเนี่ย ดาวศุกร์เนี่ยเป็นกาลกินีของวันแล้วก็เล็งลัคนาคุณนะครับแล้วก็ดาวคู่ครองของคุณก็ไปเป็นมรณะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องไปจริงจังหรือว่า ซีเรียสอะไรมากนักกับเรื่องของแฟนเรื่องของคนรักนะครับ เน้นในเรื่องเงินในเรื่องโชคลาภในเรื่องการงานซะก่อนนะครับ การงานจริงก็เป็นมรณะอยู่ก็เงียบๆเหมือนกันช่วงนี้นะครับไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่นะแต่มันยังดีว่ามันเป็นเรื่องของโชคลาภเนี่ยนะก็มีเกณฑ์ที่จะมาช่วยอยู่นะครับ เพราะนั้นก็ แนวทางการทำบุญนะครับ แนวทางเสริมชะตาของชาวราศีมิถุนนะครับก็คือเรื่องของอาหารการกินการทำบุญใส่บาตรนะครับถวายเพลพระหรือแม้กระทั่งทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มหรือว่าของหอมต่างๆนะครับก็ลองไปทำดูนะครับ ต่อมาครับราศีอันดับที่2นะครับได้แก่ราศี มีนนะครับ ราศีมีนหรือว่าลัคนาราศีมีนนะครับทั้ง2อย่างเลยนะครับ ราศีมีนเนี่ยดาวโชคลาภก็เป็นดาวเสาร์นะครับเป็นเกษตราธิบดีก็มั่นคงสมบูรณ์แจ๋วเลยนะครับพฤหัสยังสถิตเป็นลาภะตรงนี้ต้องรีบโกยเพราะช่วงนี้นะครับตลอดระยะเวลามกราคมกุมภามีนาเนี่ยชาวราศีมีนจะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากนะครับในช่วงระยะเวลา3เดือนนี้นะครับฟังให้ดีนะครับราศีมีนอยากทำอะไรให้รีบทำ นะครับมี plan จะทำโน่นนี่นั่นให้รีบลงมือรีบ take action นะครับเดี๋ยวพอเข้าเมษาเนี่ย ดาวประจำตัวเนี่ยจะไปเป็นวินาศบางทีมันออกหน้าอะไรมากไม่ได้นะครับแสดงออกอะไรมากไม่ได้ show off อะไรมากไม่ค่อยได้แต่มันไม่ได้ถึงกับแย่นะมันไม่ถึงกับแย่มันแค่เป็นแนวทางปฏิบัติเท่านั้นนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็ได้ทั้งโชคลาภด้วยได้ทั้งเรื่องของการงานอาชีพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับราศีมีนในช่วงนี้ ในยามที่สลากออกยังออกเป็น ยามอังคารด้วยก็เป็นอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินของราศีมีนประกอบกับตอนนี้ดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีแล้วเห็นไหมครับอังคารเป็นธาตุลมนะครับอยู่ในราศีเมษตรงนี้เป็นธาตุไฟ ราศีเมษเนี่ยเป็นดาวเรือนการเงินของราศีมีนนะอยู่ในเรือนการเงินตรงนี้เป็นธาตุไฟไฟกับลมเนี่ยมันหมายถึงว่า อะไรที่เข้ามาแบบปุ๊บปั๊บเข้ามาแบบฉาบฉวยปุ๊บปั๊บรับโชคมาปุ๊บไปไวอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของโชคลาภลาภลอยนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็อยากจะให้เข้าใจว่าบางทีมันมาไวไปไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณจะคว้าได้หรือเปล่าเพราะนั้น แนวทางการทำบุญเสริมชะตานะครับของราศีมีนเนี่ยถ้าจะเสริมเรื่องเงินเนี่ย ก็เสริมเรื่องของของมีคมก็ได้คือทำบุญเกี่ยวของมีคมนะครับ หรือจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเลือดก็ได้ถ้าใครบริจาคเลือดได้นะครับ หรือจะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ที่ดินนะครับเพราะเสาเป็นโชคเป็นลาภเห็นไหมครับเสานี่คือดินคือสิ่งปลูกสร้างเสาคือข้าวสารเนี่ยก็ได้นะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับใครสะดวกล้างป่าช้าก็ลองดูนะครับเพราะว่าราหูกับเสาเนี่ยเป็นคู่มิตรกันราหูหมายถึงผี <laughs> เสาเนี่ยหมายถึงป่าช้านะครับก็ลองดูนะฮะ ต่อมานะครับ อันดับที่1นะฮะราศีอันดับที่1นะครับที่ถูกจัดไว้อันดับที่1นะครับที่จะมีโชควันที่17มกราคม64ได้แก่ราศี พฤษภนะครับ ราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภนะครับก็ต้องบอกว่าราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะทั้งคู่เลยนะ ดาวโชคลาภเป็นดาวพฤหัสบดีแน่นอนพฤษภอยู่ตรงนี้นะครับพระราหูทับลักษณ์พระราหูดาวเสี่ยงโชคนะครับ พระราหูพระเสาร์นะครับคู่มิตรใหญ่ที่เด่นเรื่องการเสี่ยงโชคนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นโชคลาภอยู่สุภะนะครับจุดที่ได้จริงๆนะครับมีน่าสนใจจริงๆหนึ่งเลยเนี่ยนะครับคือ ดาวลาภะเนี่ยเป็นสุภะถือว่าดีแหละถึงแม้จะเป็นนิจจะนะก็คืออาจจะได้ไม่ได้มากได้ไหมแต่ก็ถือว่าโอเคมีเกณฑ์ได้นะครับ ปุตตะนะครับนะพฤษภเนี่ย ปุตตะเป็นดาวพุธปรากฏว่าปุตตะเนี่ย มาอยู่ร่วมเรือนกันกับดาวเสาร์ด้วยเป็นคู่สมพลคือความสำเร็จปุตตะแปลว่าโชคลาภนะครับแสดงว่าเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภมามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสุขสมหวังมากขึ้นนะครับ ดาวอาทิตย์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุมาอยู่สุภะแสดงว่าไง พันธุมันก็แปลว่าโชคลาภเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นโชคลาภด้านทรัพย์สินด้านลาภผลความเจริญในชีวิตครอบครัวนะครับมาอยู่ในตำแหน่งสุภะสุภะคือความก้าวหน้าความดีงามอยู่คู่กับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรดาวที่ส่งเสริมเกื้อกูลกันนะครับแสดงว่าไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรจะทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนนะครับคอยดันคอยหนุนคุณอยู่ตลอดเวลาแล้วไอ้สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยนะครับมันจะมีความสมบูรณ์นะมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะแบบมั่นคงเพราะว่าดาวเสาร์ดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุนะครับเป็นดาวคู่ธาตุไฟแต่ดาวคู่ธาตุไฟเนี่ยมันเหมือนความสำเร็จที่มันมาแบบปุ๊บปั๊บโอกาสเข้ามาแล้วคุณก็จับนะจับโอกาสนี้แล้วก็สำเร็จเลย แบบไม่ต้องวางแผนนานนะครับเพราะว่าคำว่าคู่ธาตุไฟนะไฟคือโหมเลยนะครับแบบขึ้นแบบเร็วๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันแปลได้เหมือนกันว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภลาภลอยด้วยนะครับนะเกณฑ์ตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าราศีพฤษภเนี่ยใน เรือนที่เล็งดวงชะตาจะไม่มีดาวอะไรตอนนั้นดาวศุกร์จะย้ายไปแล้วนะครับแล้วก็ดาวต่างๆจะมาสุมรวมกันอยู่ในตำแหน่งสุภะซึ่งแปลว่าชื่อเสียงเกียรติยศความดีงามนะครับแล้วก็ความก้าวหน้านะครับมันดีไปหมดเลยพูดง่ายนะครับมันดูแล้วมันดีทุกเหลี่ยมเลยแล้วก็ความสำเร็จของคุณมันต้องยิ่งใหญ่นะครับมันต้องเป็นความสำเร็จที่ค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าเสาพระราหูเนี่ยตีโกนกันอยู่นะก็ตรงนี้แหละครับก็เป็นเกณฑ์ที่ดูแล้วเนี่ยนะพลิกดูไม่ว่าจะมุมไหนอะไรยังไงเนี่ย ราศีพฤษภค่อนข้างโดดเด่นนะครับ แถมถ้าเกิดคุณไม่ได้อะไรจากลาภลอยนะคุณก็จะได้โชคที่ดีจากเรื่องของการงานได้โอกาสดีๆโอกาสจังหวะฟุกๆเรื่องงานด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเองดาวจันทร์ก็สถิต เป็นกัมมะนะครับในเรือนกัมมะของคุณเนี่ยแสดงว่าก็ต้องมีข่าวดีเรื่องของการงานโดยยิ่งใครทำงานที่เกี่ยวกับงานสีเทาๆนะครับหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของการพนันขันต่อหรือแม้กระทั่งงานเกี่ยวกับออนไลน์ยิ่งดีมากๆเลยนะครับนี่คือราศีพฤษภดูแลเนี่ยเหลี่ยมต่างๆมันเขาเรียกว่าลงล็อกไปหมดเลยนะครับ แนวทางการทำบุญเสริมชะตาของชาวราศีพฤษภในเมื่อดาวพฤหัสบดีเป็นลาภเนี่ยคุณก็ทำบุญเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับทำบุญกับการส่งเสริมศาสนาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก โบชัวแผ่นพับหรือว่าหนังสือสวดมนต์นะครับทำได้หลากหลายอย่างเลยแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับดาวเสาร์ก็ได้คนแก่คนเฒ่าคนชรานะครับ ใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะๆก็โอนเงินไปให้ท่านบ้างนะครับ เชื่อเหลือเกินว่า คุณโอนไปให้ท่านเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันจะย้อนกลับมาหาคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับนะขอให้เชื่อตรงนี้นะครับ หนึ่งเลยก็คือแรงของดวงดาวด้วยนะครับสองคือแรงบุญบารมีนะเขาเรียกว่าเป็นบุญที่คุณทำกับบุพการีเนี่ยแหละประเสริฐที่สุดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับราศีพฤษภนะครับแล้วก็ครบถ้วนทั้ง7ราศีหากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กดติดตามพร้อมกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้มาสวัสดีปีใหม่ทุกท่านขอให้มีความสุขทุกท่านตลอดปีตลอดไปแล้วติดตามกันเป็นกัลยาณมิตรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ